Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน ในเรื่องของความรักของชาวราศีกันนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบร่วมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีกันด้วยนะคะ อาจารย์จะเปิดไพ่ในอดีตนะว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของชาวราศีกันนั้นเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เจ็ดไม้ King of Cups King of Swords เก้าดาบ แล้วก็ต่อมาด้วย The Empress นะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกันมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะ เจ็ดไม้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่บอกให้รู้ว่าคุณนั้นมีความอดทนมากในความรักความสัมพันธ์ นะคะเอ่ออาจารย์คิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมามีหลายครั้งที่จะต้องใช้ความอดทน นะคะในการที่จะ ประคับประคองชีวิตคู่โดยเฉพาะคนที่ แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วจะต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันในครอบครัวจึงทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะต้องมีความอดทนมากเป็นพิเศษนะคะบางคนอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวจะต้องเหนื่อยมีความอดทนขยันขันแข็งมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่จะได้มีเงินมาจุนเจือคนในครอบครัวนั่นเองก็ถือว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในระดับหนึ่งมากๆนะคะ แต่ มีชาวราศีกันบางคนนะคะที่ในอดีตนั้นรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นนะคะไพ่ใบนี้แสดงถึงการคิดมาก นะคะแสดงถึงการโอ้ไม่ปลอดภัยอ่ะรู้สึกว่าไม่น่าไว้วางใจไม่ไม่ไว้ใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตหรือความรักในอดีตที่ผ่านมานั้น มันเป็น memory หรือว่ามันมันเป็นความทรงจำร้ายๆนะคะของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจึงทำให้ไม่สามารถที่จะไว้ใจคู่ของตัวเองได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมากนะ สมมุติว่าแฟนหรือว่าคนรักไปต่างจังหวัดสัก สองสาม วันหรือว่าเป็นอาทิตย์หรือว่าไปสัมมนาอะไรก็แล้วแต่เนี้ยก็เริ่มคิดแล้วนะอะไรประมาณนี้เป็นคนที่คิดมากแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกไม่ปลอดภัยในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่านะลึกๆแล้วคือสำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วมีบางคนที่ทนอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเป็นพ่อแม่ลูกเนี่ยก็เพราะว่าทนอยู่เพื่อลูกนะคะอยากให้ลูกนั้นได้ขึ้นชื่อว่ามีทั้งพ่อแล้วก็แม่นะคะจึงต้องมีความอดทนนะคะจะผิดพลาดสักกี่ครั้งจะเป็นยังไงก็แล้วแต่จะทนอยู่เพื่อลูกนะคะต่อมานะคะก็คือ King of Cups ไพ่ใบนี้ในช่วงอดีตชาวราศีกันนะคะคุณนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงนะจะเคยคบหาดูใจกับคนที่ผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณนะคือพูดนะว่าเขาเป็นคนที่รักคุณด้วยความรู้สึกของเขาจริงๆนะคะรักคุณด้วยความรักนะคะรักคุณด้วยจิตใจจากใจของคุณนะคะไม่ได้รักคุณที่ทรัพย์สินภายนอกรูปร่างหน้าตาคุณสวยคุณเด่นตำแหน่งหน้าที่การงานดีนั่นนี่นู่นนั่นไม่ใช่นะคะคือเขาเป็นคนที่รักคุณก็คือรักคุณรักจากความรู้สึกนะคะไพ่ถ้วยคือเอ่อเป็นสัญลักษณ์แทนความรู้สึกแล้วก็ความรักเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับครอบครัวด้วยนะคะแล้วเขาเป็นคนที่ทำอาหารดีมากแล้วก็ทำอาหารเก่งนะคะแล้วก็พยายามที่จะทำอาหารนั่นนี่นู่นนั่นนะคะบริการแฟนหรือว่าคนรักหรือว่าภรรยาบ่อยๆชอบดูรายการทีวีนะคะรายการทีวีโชว์เกี่ยวกับร้านทำอาหารหรือว่ารีวิวอาหารอะไรประมาณนี้นะคะแล้วในกรณีของผู้ชายชาวราศีกันอาจารย์ก็รู้สึกว่าหลายครั้งในชีวิตของคุณที่ผ่านมานะคะในอดีตนั้นมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะผู้ชายชาวราศีกันนั้นเคยคบหาดูใจกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะแถมคุณนั้นจะรักดูแลเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดีนะคะคุณจะเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวนะคะหรือชอบทำอาหารหรือว่ารู้ว่าร้านไหนดีร้านไหนอร่อยคุณก็จะพาเธอไปนะคะก็ถือว่าเป็น good นะคะ good service นะคะเป็นแฟนที่ดีด้วยก็ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับใบนี้นะคะต่อมานะคะก็เป็นไพ่ King of Swords ในช่วงอดีตชาวราศีกันเลยนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกันจะเจอกับผู้ชายที่มีบุคลิกที่ตรงไปตรงมาแล้วเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรจริงจังนะคะจริงจังกับทุกเรื่องในชีวิตของเขาไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานหรือว่าในเรื่องของความรักก็ตามนะคะนี่ก็คือบุคลิกของเขาบางทีหน้าเขานิ่งๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเหวี่ยงอยู่เหมือนกันนะนะคะแล้วบางคนอาจจะเคยมีแฟนที่เป็นบุคลิกแบบนี้อย่างที่อาจารย์อธิบายไปนี่นะคะแล้วก็เป็นคนที่พูดตรงปากกับใจตรงกันนะบางทีเขาอาจจะพูดมาก่อนแล้วค่อยมาคิดทีหลังอาจจะทำให้คุณนั้นเสียความรู้สึกได้ไม่น้อยเลยกับคำพูดของเขาแล้วก็แถมเป็นคนที่จริงจังนั่นนี่นู่นนั่นในชีวิตของเขามากนะคะ นี่คือข้อเสียของเขานะไม่ค่อยที่จะยืดหยุ่นกับการใช้ชีวิตจึงมีหลายคู่ที่จบความสัมพันธ์ลงเพราะว่าเขาเป็นคนที่ซีเรียสเกินไปนะคะไม่ค่อยยืดหยุ่นหรืออะไรประมาณนี้ในกรณีของผู้ชายชาวราศีกันย์ คุณเป็นคนที่จริงจังกับความรักมากในอดีตที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะในเรื่องของสถานะหรือคุณจะจีบใครหรือเข้าหาใครก็ตามคุณมักที่จะจริงจังและก็เป็นคนที่ รู้สึกว่า เข้าหาก็เข้าหาไปเลยแล้วก็ไม่ได้อ้อมค้อมหรืออะไรแล้วก็เป็นคนพูดตรงๆด้วยนะคะ ต่อมาก็คือไพ่เก้าดาบนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณเป็นคนคิดมากจิตตกวิตกกังวลทำให้คุณนั้นนอนไม่หลับ นะคะมีหลายคนนะคะนอนไม่หลับนะคะแล้วก็พอถึงเวลาตอนกลางคืนนะหมอน นะคะหัวนี่ตกถึงหมอนแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันคิดอะไรขึ้นมาได้หรือว่าคิดถึงเขานั่นนี่นู่นนั่นมันมีเรื่องให้คิดน่ะ นะคะในเวลากลางคืนมันมีเรื่องให้คิดมากมายทำให้คุณนั้นนอนไม่ค่อยหลับนี่ก็คือปัญหาอย่างหนึ่งของชาวราศีกันย์นะคะที่ทำให้คุณนอนไม่หลับในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยนะคะ แถมเป็นคนที่คิดมากในเรื่องของความรักด้วยนะในช่วงอดีตนะคะทำให้คุณนั้นมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพสายตาผ้ามัวนะคะปวดหัวไมเกรนกระทันหัน นะคะหรือถึงขั้นเจ็บไข้ได้ป่วยจากการที่คุณนอนไม่เพียงพอ หรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นแหละนะคะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานก็ลดลงด้วยนะคะมันมีผลหลายๆอย่างนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Empress ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่เมียหลวง นั่นหมายความว่าชาวราศีกันในช่วงอดีตที่ผ่านมาตกอยู่ในสถานะของเมียหลวงหรือเปล่า นะคะหรือมาจับได้หรือมารู้ในภายหลังว่าสามีนั้นแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยหรือไปมีภรรยาน้อยหรือไม่ นะคะ ตำแหน่งภรรยาหลวงไม่มีใครอยากเป็นนะคะแต่ในเมื่อเป็นแล้วคุณเป็นคนที่มีความเป็นแม่สูงนะและดูแลครอบครัวดูแล ลูกดูแลสามีเป็นอย่างดี แต่ก็นั่นแหละนะคะถ้าคนจะนอกใจยังไงมันก็นอกใจนะคะหรือตรงกันข้ามนะคะตรงกันข้ามก็คือชาวราศีกันอาจจะตกอยู่ในสถานะของเมียน้อยโดยที่ไม่รู้ตัวและก็มารู้ภายหลังว่าเขานั้นมีเมียหลวงหรือเมียตัวจริงของเขาอยู่แล้ว ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะ แล้วในช่วงอดีตนะคะที่ผ่านมาบางคนถ้ามีการแต่งงานการมาได้สักพักหนึ่งแล้วอาจารย์คิดว่าจะมีการตั้งครรภ์หรือมีข่าวดีในเรื่องของการมีลูกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในกรณีของผู้ชายชาวราศีกัน ไพ่ใบนี้คือไพ่นารีอุปถัมภ์นะ เป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นว่า มีผู้หญิงคอยเป็น backup ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นแม่คุณก็ได้หรืออาจจะเป็น แฟนคุณหรือภรรยาคุณก็ได้นะคะเป็นเพศหญิงนะคะ คนที่คอยเป็น backup เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูคอยสนับสนุนคุณทั้งกำลังกายกำลังเงินกำลังใจ นะคะกำลังทรัพย์สนับสนุนดีทุกๆอย่างนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งของผู้ชายนะคะแต่ไม่ค่อยดีสำหรับผู้หญิงเนาะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในอดีตนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟนะคะธาตุลมนะ ต่อมาอาจารย์จะขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Wands Temperance เก้าดาบขึ้นอีกแล้วนะ สี่เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วยสามเหรียญนั่นเองนะคะมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในปัจจุบันเลยก็คือราชินีถือไม้นั่นเองนะคะ มีหลายครั้งนะคะที่ชาวราศีกันโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะถ้าคุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีหรือว่าเป็นระดับหัวหน้าคนเนี่ย คุณจะมีจิตใจที่แบบดูแลเอาใจใส่ลูกน้องเป็นอย่างดีเป็นคน friendly เข้าสังคมเก่ง นะคะในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันคุณมองโลกในแง่ดี นะคะเข้าสังคมเก่งคนอื่นเข้าหาคุณได้ง่ายนะคะ friendly นะคะบางทีอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกับคนรักของคุณได้นะคะในเรื่องจากคุณเป็นคน friendly หรือเข้าสังคมเก่งนั่นเองนะคะทำให้อาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆเข้าใจผิดกันได้นะคะ เอ่อต่อมานะคะกรณีของผู้ชายชาวราศีกันอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณนั้นจะมีแฟนหรือภรรยาหรือว่าคนรักนี่แหละนะคะ ที่เขามีหน้าที่การงานดีเขามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของเขามากอาจารย์รู้สึกว่าเขาน่าจะมีฐานะตำแหน่งค่อนข้างดีเป็นหัวหน้าฝ่ายนั่นนี่นู่นนั่นหรือมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของเธอเองก็ได้นะคะแต่เธอเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์อ่อนไหวนะคะ friendly นะคะเข้าสังคมเก่ง นะคะคุณต้องเข้าใจข้อนี้ของเธอด้วยนะคะจะได้เข้าใจถึงบุคลิกของเธอ นะคะ ในการที่เธออาจจะมีบุคลิกแบบมองโลกในแง่ดีอาจจะมีคนเข้าหาเธอง่ายนะคะคุณก็ต้องเข้าใจในเรื่องของการทำงานของเธอด้วยจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันนะคะ ต่อมาก็คือไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะคะมีชาวราศีกันที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือ คุณรู้สึกสับสนกังวลใจ ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะมีชาวราศีกันหลายคนเลยนะคะที่มาถึงทางแยกแล้วที่จะต้องเลือกนะคะว่าคุณนั้นจะเลือกใครนะคะ เลือกเนี่ยหมายความว่าในฐานะที่จะเลือกเขามาเป็นแฟนนะคะหรือเลือกใครที่จะลงเอยด้วยนะคะเลือกใครที่จะแต่งงานด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสับสนกังวลใจอยู่พอสมควรกลัวตัวเองนั้นจะเลือกผิด นะมันเป็นแบบนี้ด้วยและคุณมีเกณฑ์ว่าจะย้ายบ้านใหม่แล้วก็ที่ทำงานใหม่ด้วยนะ นะคะแต่ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์หน่อยหงุดหงิดง่ายนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะช่วงนี้อาจจะเหวี่ยง แฟนหรือว่าคนรักได้ง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะอืม ต่อมานะคะก็คือไพ่เก้าดาบ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะคุณก็ยังรู้สึกว่าจิตตกวิตกกังวลนอนไม่ค่อยหลับอีกแล้วอ่ะจากในอดีตก็ได้ไพ่เก้าดาบเหมือนกัน เอ่อมันมีเรื่องให้คิดเยอะแยะมากมายอยู่ในหัวค่ะอาจารย์อะไรประมาณนี้นะคะบางคนก็คิดว่า เอ่อ จากการที่คุณนอนไม่หลับนะคะมันส่งผลต่อสุขภาพของคุณมันส่งผลต่อการทำงานของคุณอย่างไม่มีประสิทธิภาพนะคะ เอ่อ จากที่อาจารย์ดูดูจากตัวไพ่นะจะเป็นการคิดมากจากในเรื่องของความรักว่าไม่แน่ใจนะว่าจะเลือกที่จะคบกับใครกันแน่นะคะบางคนอาจจะมีเราสองสามคนอยู่ในชีวิตนะคะเป็นรัก พร้อมกันทั้งสองคนนะคะถึงทางแยกจะต้องเลือกหรือว่าถึง ทางที่จะต้องแบบ จะเลือกใครสักคนหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากใจแล้วก็จิตตกแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะ บางทีคุณก็อาจจะคิดไปเองก็ได้ทั้งๆที่มันยังไม่ทันได้เกิดขึ้นนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นข้อเสียของคุณนะในช่วงปัจจุบันนะถือว่าเป็นไพ่เตือนด้วยก็แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่เหรียญ สำหรับไพ่สี่เหรียญใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ในช่วงปัจจุบันจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงและก็แถมเป็นคนขี้น้อยใจด้วย นะคะ พูดนิดๆหน่อยๆน้อยใจนะคะหรือว่าของที่เขาหวงหรือของบางอย่างที่เขาตั้งไว้อยู่ตรงนี้มันเคยอยู่ตรงนี้แล้วคุณไปเคลื่อนย้ายมันเนี่ยเขาจะ สังเกตแล้วเขาก็จะถามว่าย้ายไปไว้ตรงไหน นะคะเขาจะทำหน้าไม่พอใจอย่างมากนะคะเขาเป็นคนที่หวงของมากนะ และก็ คนคนนี้นะคะรู้สึกว่าจะหวงทรัพย์สินสมบัติทุกอย่างที่เป็นของตัวเองนะคะรวมไปถึงหวงที่ดิน ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอ่อแล้วสำหรับคนที่จบความสัมพันธ์กันไปสักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะเอ่อพอเขาเห็นเขาลงรูปคู่กับแฟนใหม่นั่นนี่นู่นนั่นก็เกิดอาการหึงหวงหวงก้างซะอย่างนั้นนะคะทั้งๆที่ตัวเองนั้นก็คบอยู่กับคนหลายคนนะคะก็คือไพ่สี่เหรียญเนี่ยก็คือกักไว้หลายคนมากคบกับคนหลายคนในเวลาเดียวกันหรือคุยกับคนหลายคนในเวลาเดียวกัน นะคะแต่ก็ไม่ยอมปล่อยใครไปสักคนเขาเรียกว่ากักความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ต่อมาก็คือไพ่สามเหรียญ ไพ่ใบนี้นะคะบอกได้ชัดเจนเลยว่าเป็น การทำงานหลายๆครั้งคุณนั้นจะทำงานเป็นทีมการทำงานเป็นกลุ่มทำให้ความรักนั้นเกิดขึ้นในกลุ่มเพื่อนหรือว่ากลุ่มที่ทำงานเดียวกันกลุ่มบริษัทเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าอาจจะเกิดกรณีรักแท้แพ้ใกล้ชิดได้ นะคะคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือมีคู่อยู่แล้วก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะกับการที่ใกล้ชิดกับใครสักคนหนึ่งหรือว่าเผลอไปสนิทผูกพันกับใครนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ก็จะประมาณว่า เหมือนบางคนนะมีอาการแอบรักเพื่อนแอบรักเพื่อนสนิทแอบรักเพื่อนร่วมงานแอบรักเพื่อนร่วมสถาบันแอบรักเพื่อนร่วมบริษัท อะไรประมาณนี้นะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกันนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะธาตุไฟ ธาตุดินด้วยนะคะ ราศีธนูด้วยนะ ต่อมาอาจารย์ขอดูอนาคตอันใกล้ที่จะถึงของชาวราศีกันนะคะก็คือในเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะ คิงถือไม้ เก้าถ้วยนะคะ ห้าดาบ เด็กถือไม้แล้วก็สองดาบนะคะ โอเคในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ของชาวราศีกันมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย King of Wands นะ เอ่อสำหรับผู้หญิงชาวราศีกันเลยนะคะมีเกณฑ์หรือว่ามีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณ นะคะมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีกว่าคุณด้วยนะ นะอายุมากกว่าคุณนะแต่เขามีความรับผิดชอบในการทำงานของเขามาก นะคะผู้ชายคนนี้นะบางทีเขาอาจจะเป็นเจ้านายของคุณเองบางทีมีชาวราศีกันผู้หญิงบางคนเนี่ย แอบแบบว่าปลื้มนะคะอาจจะปลื้มคนที่อาจจะเป็นอาจารย์ของตัวเองนะคะอาจจะปลื้มคนที่เป็นเจ้านายของตัวเองนะคะปลื้มในผลงานของเขานั่นนี่นู่นนั่นนะคะไม่ได้เป็นแบบว่าในเรื่องของเสน่หาหรือว่าความรักอะไรแต่คุณชอบผู้ชายที่มีบุคลิกความเป็นผู้ใหญ่หน่อยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองนะคะกรณีของผู้ชายชาวราศีกันนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็จะเป็นบุคลิกที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นนะในช่วงเดือนนี้แล้วคุณนั้น เอ่อถ้าเกิดว่าคุณชอบใครหรือว่ารักใครคุณก็เข้าไปจีบหรือทำความรู้จักกับเธอนะแต่ว่าถ้าวันหนึ่งคุณรู้ว่าเธอไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันกับคุณคุณก็เดินออกมานะคะแล้วก็เข้าใจในความรักว่าเออเขาไม่รักเราก็ไม่เป็นไรแล้วก็แค่เดินออกมาแล้วก็ทำใจนะคะมันเป็นความรักในรูปแบบของผู้ใหญ่ไปแล้วไม่ได้ฟูมฟายหรือไม่ได้กระวนกระวายอะไรมากมายในเรื่องของความรักนะคะเป็นความรักที่เข้าใจมากยิ่งกว่านะคะ ต่อมาก็คือไพ่เก้าถ้วยนั่นเองนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่สัญลักษณ์แทนเพศที่สามนะคะเพศที่สามมีอะไรบ้างล่ะก็ไล่เรียงกันไปนะคะ ส่วนมากแล้วเพศที่สามในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคุณจะมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมาก นะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะรู้สึกว่าตัวเองนั้นมั่นใจในคนรักของคุณแล้วก็คนรักของคุณมั่นใจในตัวคุณเช่นเดียวกัน เป็นความรักที่พร้อมที่จะมอบความรักดีๆให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ตลอดเวลานั่นเองนะคะและเป็นคนที่ทำอาหารเก่งนะคะแล้วก็ทำอาหารดีชอบทำอาหารบางทีอาจจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเองก็ได้ นะคะและในอนาคตฝันอยากจะมีร้านอาหารก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ออขอเสริมนิดนึงนะสำหรับชาวราศีกันผู้หญิงนะคะ เตือนเลยก็แล้วกันถือว่าเป็นไพ่เตือนนะ ขอให้ระมัดระวังนิดนึงในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ใครจะเข้ามาในชีวิตของคุณก็ตามใครจะเข้ามาจีบหรือคุณจะคบกับใครนะคะขอให้สกรีนแล้วก็ดูดีๆนะคะว่าเขานั้นมีเจ้าของหรือมีครอบครัวอยู่แล้วหรือไม่เพราะว่ามีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าเขานั้นจะเป็นคนที่มีครอบครัวนะคะมีเจ้าของอยู่แล้วที่เข้ามาจีบคุณหรือเข้ามาคบกับคุณนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็คือไพ่ห้าดาบ ไพ่ใบนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นคนที่อีโก้ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะเวลาทะเลาะกันหรือมีเรื่องไม่เข้าใจเนี่ยชอบประชดประชันกันแหนบแนมกันยังไงก็ไม่รู้นะคะอันนี้นะเป็นความรักที่มัน toxic ยังไงก็ไม่รู้นะเป็นความรักที่ ไม่ค่อย healthy อะนะคะ อืม ความรักที่ดีไม่ควรที่จะประชดประชันกันหรือว่าอีโก้เยอะจนเกินไปอะไรประมาณนั้นนะคะต่อมานะคะ Page of Wands ชาวราศีกันนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะถ้าใครคบหาหรือกำลังจะคบกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณในช่วงนี้เขาจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในการงานหรือความรับผิดชอบในการเรียนของเขาถ้าเขายังเรียนอยู่นะ คือคือมีความรับผิดชอบเกินวัยของเขาว่างั้นเถอะนะถึงแม้ว่าเขาจะอายุน้อยก็ตามนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่อยู่ นะ ต่อมานะคะก็คือไพ่สองดาบ เราสองสามคนโลกสองใบนะคือคนกลางนี่จะไม่ยอมเลือกใครสักคนเลยจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเหมือนเพลงของทาทายังนะคะ และก็จะคบอยู่คนสองคนแบบนี้แหละนะคะจะปล่อยคนนึงไปก็เสียดายจะทิ้งคนนึงไปก็เสียดายนะคนนึงก็รักคนนึงก็ใช่ จึงอยากจะคบกับคนสองคนไปพร้อมๆกันนะแล้วถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะทนไม่ไหว และก็มาถามว่าคุณจะเลือกใครเลือกฉันหรือว่าเลือกเขา เขาไม่เลือกใครเลยนะคะแถมเขาจะมาขอร้องอ้อนวอนคุณให้ยอมรับอีกคนหนึ่งได้ไหมให้เราอยู่กันแบบ สองสาม คนเนี่ยได้ไหมนะคะ มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนมิถุนายนนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมนะคะ โอเคอาจารย์ก็จะขอสรุปไพ่เลยก็แล้วกันนะคะ ให้กับชาวราศีกันนะ คิงถือดาบหนึ่งถ้วยแล้วก็สิบดาบโอ้โหการล่อแร่เลยนะเนี่ย อืม มาดูที่ไพ่ King of Swords กันเลยนะคะ King of Swords ชาวราศีกันเองในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะขอให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงบางทีคุณจริงจังมากจนเกินไปแล้วก็เป็นคนที่คิดอะไรก็พูดออกมาเลยมันอาจจะคำพูดบางอย่างอาจจะไป ทำร้ายจิตใจคนรักของคุณได้นะคะโดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีกันระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะและผู้หญิงชาวราศีกันมีเกณฑ์ที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าและแถมเขาเป็นคนที่จริงจังกับความรักด้วยนะเป็นคนที่พูดตรงๆนะเวลาเขาหน้านิ่งๆอาจจะดูหน้าเหวี่ยงนิดนึงนะต่อมานะคะ Eight of Cups คือไพ่ใบนี้นะในช่วงเดือนมิถุนายนสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะคู่ของคุณจะนำความโชคลาภนำความโชคดีมาให้กับชาวราศีกันนะมาหนุนดวงกันมาช่วยกันทำมาหากินนะบางทีถ้าคุณชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองให้แฟนไปซื้อหรือลองให้แฟนหยิบดูก็มีโอกาสที่จะโชคดีด้วย นะคะต่อมานะคะก็คือไพ่สิบดาบอาการล่อแร่เลยสิบดาบนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนอะไรเงี้ยก็ไม่ควรลงทุนเลยนะ นะคะไพ่ดาบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่สิบดาบเนี่ยการล่อแร่อยู่พอสมควร ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันไม่ควรที่จะทุ่มเทให้กับใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน นะคะขอให้เหลือ นะคะไว้รักตัวเองบ้างเผื่อมันจะเสียใจเผื่อมันจะผิดหวังจากความรักนั่นเองนะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าคุณนั้นจะโดนหักหลังโดนหักอกนะคะจากคนที่คุณไว้ใจจากคนที่คุณรักเองด้วยนะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกันย์นะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ